มันมหัศจรรย์มากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย พี่พิมพ์ก็เสนอไงพี่พิมพ์ก็เสนอ <laughs> ว่าก็เราสามารถที่เราจะเก็บเงินได้เพราะว่าคืออย่างน้อยเนี่ยเราก็บอก เราก็พูดตรงๆอ่ะไม่งั้นเราก็ไม่ให้แต่เรากว่าเราจะให้ ใครมาใช้เนี่ยเราต้องได้รับผลดีแล้วได้รับผลจาก อ่าอ่าเราและคนที่เราอ่าที่เรารักษาเขาว่าบำบัดเขาอะนะถ้ามันได้ผลขึ้นมาแบบนั้นแล้วเราก็สามารถเรา ถ้าจะโอเคอาจจะมา อ่าขอนวดสักครั้งหนึ่งอ่าหรืออะไรเนี่ยเราก็ แต่จริงๆอ่ะเราไม่ให้นวดอ่ะถ้าเราให้นวดเราไม่ให้นวดเราเพราะว่าคนทั้งหมู่บ้านเนี่ย เป็นไม่รู้กี่ร้อยไม่งั้นแต่เราคนขอคนละครั้งคนละครั้งคนละครั้ง ไม่ได้อ่ะ เออพี่พิมพ์ก็บอกเขาว่าให้เขาเก็บเงินเลย ถ้าสามีเราลุกขึ้นเดินได้เราสามารถที่จะโชว์ได้เนี่ย เราไม่ได้ง้อนี่ใครใครเข้ามาก็เข้ามาไม่ต้องไปติด ไม่ต้องไปใส่ ที่หยอดเหรียญไม่ต้องใส่หรอกเพราะว่าอยู่กับบ้านเราเนี่ยเราจับเวลาได้ตั้งเวลาใครมานั่งก็ตั้งเวลา ใครมาก็ตั้งเวลาโดยเฉพาะเครื่องนวดเนี่ยเวลาเขาตั้งอยู่แล้วครึ่งชั่วโมงเขาตั้งอยู่แล้วครึ่งชั่วโมงเขาก็หยุดเองอัตโนมัติเออ นั่นแหละ ก็ก็ผมก็มันก็อย่างว่านะถ้าคนที่
แม่แม่ขออนุญาตนะคะพอดีจะเข้าทำงานก็เลยขอขอคิวคุยค่ะแม่ อ่าไอเรื่องเครื่องเมื่อคืนนะคะสองทุ่มสี่สิบอาจารย์สริยาท่านพูดในห้องจิตประภัสสรว่าท่านมีนโยบายที่จะให้ยืมเครื่องนะคะ
เราได้
อ่าก็เสียดายเพราะว่าอ่อนเพลียจากการไปงานปีใหม่บริษัทมาก็เลยก็เลยหลับตื่นขึ้นมาห้าทุ่มเลยพลาดโอกาสไปนะคะก็อาจารย์ก็ไปเปรยว่ามีนโยบายที่จะให้ยืมเครื่องในการที่จะไป ทดลองหรือเซอร์เวย์หาลูกค้านะคะอาจจะเป็นลักษณะว่าอาจติดตามผลงานทุกอาทิตย์ว่าเป็นยังไงบ้างในการที่ได้ยืมเครื่องไปได้ออกตลาดไปพบปะคนป่วยหรือว่าผู้คนบ้างไหมประมาณนั้นนะคะ เออเสียดายมากเลยก็ก็ไม่รู้ว่าห้องนี้มีใครเข้าห้องจิตประภัสสรหรือเข้าห้องสองทุ่มสี่สิบที่อาจารย์วางลิงก์ห้องไว้ให้นะคะเพื่อเข้าไปคุยเรื่องเครื่องนี้ค่ะแม่ก็เลย ก็เสียดายนึกก็นึกว่าแม่เข้าไปก็ว่าจะโทรถามอยู่นะคะ อ่าตกลงก็คือไม่ได้เข้าใช่ไหมคะ
ลืม <laughs> ลืมค่ะลืมลืมลืมเมื่อคืนนี้ลืมจริงๆนะนี่ดูไว้แล้วว่าจะเข้าไป พอฟังอ่า
ขอขออนุญาตค่ะแม่พิมพ์เมื่อคืนเนี่ยปลุกเห็นพอดีปลุกเข้าไป
อารับ
เขาก็เลยให้ประกาศนะคะประกาศว่าจะการันตีเนี่ยสักกี่เครื่องคนหนึ่งกี่เครื่องถ้าเราประกาศไปแล้วเนี่ยเขาก็ตกลงว่าจะให้ยืมเครื่อง
ฟัง
คือท่านซื้อมานะคะซื้อมาแล้วก็ให้เรายืมประกาศไปว่าเออในภายในเดือนมกราเนี่ยเราจะสำเร็จได้กี่เครื่อง ปุกก็เลยประกาศไปว่า สิบเครื่องค่ะ เออก็หลายคนที่สิบเครื่องบางคนตั้งสามสิบเครื่องก็เราแค่สิบเครื่องค่ะ ก็เลยบอกว่า พอดีเข้าไปอะค่ะก็เลยได้รู้ตรงนี้ บังเอิญบังเอิญจริงๆบังเอิญไปปัดเจอเข้าโอ้โหรีบเข้าไปเลย <laughs> ค่ะก็คือประมาณนี้ค่ะ คือว่าเราต้องการันตีไปว่าเราจะเอากี่เครื่องเราจะสำเร็จกี่เครื่องภายในเดือน
พอ
ภายในเดือนมกราเนี่ยค่ะ ก็เลย การันตีไปว่า สิบเครื่องนะคะ ท่านก็อนุมัติให้เราและทีนี้จะทำได้สองระบบเลยค่ะเลือกเอาเลยว่าใครจะเอาแบบ ฟรีฟันฟันฟรีฟันฟรีหรือว่าจะเข้าระบบค่ะให้เลือกได้เลยท่านประธานเข้ามาพูดเอง ค่ะประมาณนี้ค่ะ ก็ให้ตัดสินใจเอาว่าจะเอาแบบไหน ไม่ได้ว่า
อ่าแล้ว ค่ะแล้วแล้ว
เอาได้ทั้งสองแบบ
แล้วแล้วเราได้แจ้งหรือยังว่าถ้าเข้าระบบเนี่ยราคาเท่าไหร่ แจ้งไหมคะ
สามหมื่น สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบทั้งสองระบบเลยค่ะ ราคามันจะขึ้นมาเป็นสองสองระบบ เท่ากันค่ะ ไม่มีสามหมื่นห้าแล้วค่ะเป็นสามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ
อืม
แล้วก็
อืม
ให้ให้ให้อิสระเต็มที่เลยว่าเขาจะเอาแบบฟันฟรีหรือจะเอาแบบ แบบเข้าระบบอะค่ะแต่ท่านก็พูดบอกว่าถ้าเข้าระบบเนี่ยมันกินยาวแล้วก็เข้าระบบปุ๊บ ก็จะได้ ให้สามเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ แล้วมันก็จะมีผลถึงข้างบนข้างล่างอะไรของท่านนี่แหละค่ะ หมายถึงว่า ก็จะพอเข้าระบบแล้วมันก็ได้คะแนนทั่วกัน แต่ถ้า
อืม
ไอ้แบบ ไอ้ฟันฟรีเนี่ยนะฟันฟรีมันก็จะ กินครั้งเดียว จบ จบค่ะ ทีนี้มันก็คิดอยู่ว่าถ้าเกิดว่าเครื่องเนี่ย มันมีการหมดอายุได้นะคะกี่ปีเราก็ไม่ไม่ไม่ได้ซักถามนะคะ ถ้าเราทำแบบฟันฟรี มันก็ดีที่ว่า พอเครื่อง เครื่องมันป่วยแล้ว <laughs> เราก็จะไม่ต้องรับผิดชอบ เพราะว่ามันคงไม่ไม่ ไม่เสื่อมไวอะค่ะมันก็ ไอการจะเสื่อมของลักษณะ เหมือนเตารีดนะคะเตารีดมันใช้นานๆเข้ามันก็เอาเสื่อมไม่ได้ ก็ต้องไปศึกษาว่ามันจะกี่ปีเสื่อมอย่างเงี้ยค่ะ แต่ที่จริงแล้ว มันก็ดีนะคะ ได้ทั้งสองอย่าง ค่ะอย่างเงี้ยค่ะ
นี่นะ
ฟังมา
ก็แล้วแต่สะดวกเนาะ แล้วแต่สะดวกแต่ยังไงก็ตามก็ เราก็อยากจะได้ของฟรีมอนเนี่ยก่อนเพราะอย่างน้อยเราได้เงินคืน เราได้เงินคืนแน่นอนแต่ขณะเดียวกันเนี่ย คืออันนี้เราพูดถึงเฉพาะเราไง เราไม่ได้พูดถึง คือ ไม่รู้นะมันนานาจิตตังอ่ะมันนานาจิตตัง อ่า แต่ละคนจะคิดไม่เหมือนกันแต่สำหรับอย่างของพี่พิมพ์เนี่ยพี่พิมพ์ คิดเพียงว่า อ่าหนึ่งเมื่อ เมื่อถ้าเราในเมื่อราคาเงินเท่ากันน่ะราคาเงินเท่ากัน เออเราก็งงเหมือนกัน คือถ้าใครก็ตามเนี่ยถ้าเราเป็นเจ้าของเงินเองเนี่ย คือ คงลักษณะแบบเนี้ยนะ คือแต่สำหรับสำหรับพี่พิมพ์เองถ้าเป็นพี่พิมพ์เองเนี่ย พี่พิมพ์จะแนะอย่างเดียวเลยก็คือให้เขาซื้อฟรีมอนเพื่อเขาจะได้เงินคืนแค่นั้นนะจบ แล้วก็ในเมื่อ อ่า อ่าคือในเมื่อมีสองอย่างให้เลือก นะคะมีสองอย่างให้เลือก อ่าก็พี่พิมพ์ก็เสนอจะลักษณะเสนอแบบนี้แล้วก็จบไปไม่ต้องไปคิดมากไม่ต้องไปคิดถึง คือไม่ต้องไปคิดถึงสายงานเราคิดแค่นี้เราพอแล้วเออแต่เป็นพี่พิมพ์นะอันนี้พูดแบบแบบตรงมาตรงไปไม่ได้ ไม่ได้หักพาด้วยเขานะ เพราะว่าหนึ่งก็ในเมื่อเราเป็นคนไปแนะนำเอง เราเป็นคนอันนี้พี่พิมพ์พูดในส่วนตัวพี่พิมพ์เลยนะพูดจะๆเลยนะ ในเมื่อพี่พิมพ์เป็นคนไปแนะนำเองเพื่อจะให้เพื่อนคนนี้ใช้เพราะว่าเขาป่วยเขาเจ็บ อะไรประมาณนี้ ถ้าเขามีเงิน ซื้อไปเลยเนี่ยสามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบเนี่ยแล้วก็รอเครื่องประมาณสัก เดือนหนึ่งนะแล้วก็ ระหว่างรอเครื่องเนี่ย ก็ประมาณเดือนหนึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อสินค้ามาแล้วเนี่ยก็ ก็นับไปยี่สิบสี่เดือนยี่สิบสี่เดือนเนี่ยก็จะได้ ดอกเบี้ยเหมือนกับเป็นเงินดอกเบี้ยเงินฝากคิดว่าเป็นแบบนั้น ก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะได้ไปยี่สิบสี่เดือนเต็มแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย เดือนที่ยี่สิบห้าเนี่ย ก็จะได้เงินต้นคืนก็เหมือนกับว่า เราเนี่ยก็ได้ใช้เราเราได้ใช้สินค้าฟรีตัวนี้ไปเลยเนี่ยสองปีเนาะแล้วถ้าอย่างน้อยจะเกิดเสียหายหรืออะไรเนี่ย เราก็ไม่ต้องคิดมากหรอกเราก็ซื้อใหม่ พิมพ์คิดแค่เนี้ยไม่คิดที่จะ คือคือไม่ได้คิดเผื่อข้างบนจะมาโกรธก็ไม่ใช่อ่ะ จะมาโกรธว่าทำไมไม่ไม่ซื้อเข้าเครือข่าย อ่าเข้าระบบอ่าข้างบนจะได้ด้วยสมมุตินะพี่พิมพ์ไม่คิดนะพี่พิมพ์คิดเอาให้ให้ประโยชน์กับลูกค้าแล้วพี่พิมพ์จบแล้ว หลังจากนั้นพี่พิมพ์ได้แค่สามพันพี่พิมพ์ก็พอใจแล้ว เออเนี่ย เนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าหนึ่ง เราเราอันนี้ความคิดของของพี่พิมพ์ก็ขายตัวอื่นเนาะ ขายตัวอื่นเยอะแยะไปอ่ะของของไฮน่ะเป็นสินค้าที่เขากินได้ ที่เขาใช้ได้อะแต่ตัวนี้ถ้าคนไม่เจ็บป่วยจริงๆไม่ทรมานจริงนะ ไม่ซื้อหรอกเพราะมันแพง แต่ถามว่าถ้าโดยพฤตินัยแล้วแพงไหม ถ้าโดยพฤตินัยเนี่ยไม่แพงเลยเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็ต้องมีชีวิตที่ดีขึ้น ต้องเดินได้ต้องเดินได้ต้องอะไรได้หลังจากนั้นเนี่ยเหมือนกับที่เขา พอต่อไปเนี่ยเมื่อเขาดีขึ้นแล้วเนี่ยคุณจะพูดอะไรน่ะเขาก็ซื้อคุณหมดอ่ะ เพราะจะเขาพอมีความสามารถที่เขาจะซื้อได้เนี่ยเขาซื้อหมดอ่ะเพราะเขาศรัทธาเริ่มต้นศรัทธาที่ตัวคุณแล้วก็ศรัทธาที่บริษัทเพราะฉะนั้นอันนี้พี่พิมพ์บอกตรงๆเลยว่าถ้าพี่พิมพ์ขายได้เนี่ยพี่พิมพ์ไม่ค่ะไม่เอาเข้าระบบอ่ะ อ่าถ้าเป็นสำหรับพี่พิมพ์ยังมีฟรีมอนอยู่นะพี่พิมพ์มาเข้าฟรีมอนบอกซื้อฟรีมอนไปเถอะไม่ต้องไปห่วงใครหรอกห่วงตัวเองดีที่สุดเลยไม่ต้องไปห่วงหรอกว่า อ่าแม่ทีมจะได้หรือไม่ได้ก็ไม่ต้องมาหวังรอจากตัวนี้ก็เอากับ ตัวอื่นสินค้ามีตั้งเยอะแยะใช่ไหมคะอันนี้พี่พิมพ์พูดของพี่พิมพ์เองนะในความตัดสินใจของพี่พิมพ์เองเพราะนั้นใครจะคิดอย่างไรก็แล้วแต่ไม่ว่ากัน
พิมพ์ครับพี่พิมพ์ครับ
ค่ะ ค่ะเชิญ เชิญค่ะ
ครับครับไพเราะนะครับจากนครศรีธรรมราชพอดีเมื่อคืนได้
เชิญค่ะ
ได้ได้มีโอกาสได้ไปรับฟังเหมือนกันนะพี่พิมพ์นะแต่หมายถึงว่า
ค่ะฟังค่ะดีค่ะดีค่ะพี่พิมพ์ยังเสียดายฟัง
ในกร ในกรณีนี้นะพี่พิมพ์ครับก็คือเป็นการเปิดกว้างจากท่านประธานเนี่ยหมายถึงว่าเปิดโอกาสให้ ผู้มุ่งหวังหรือว่าลูกค้าเราเนี่ยได้มีทางเลือก เขาเรียกว่าถ้ามองนะให้แบบเกินความคาดหมายอ่ะ
อืม
เป็นช่อง
ใช่ใช่
ให้เป็นช่องทางในการทำธุรกิจเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งหรือสองก็ถูกเหมือนกัน ไม่มีตรงไหนผิดเลยพี่พิมพ์ ใช่ไหมครับอยู่ที่ว่าเทคนิคอย่างที่พี่พิมพ์ว่าแหละว่าใครถนัดแบบไหนเอาแบบนั้นเลย ครับผมก็เลยเสริมย้ำตรงนี้นิดหนึ่งว่าเออได้ตั้งแต่
ใช่
เออได้ตั้งแต่เป็นตลาดพรีมอร์ได้ทั้งในการและก็การเข้าระบบได้ทั้งสองระบบ ก็ถือว่าสุดยอดสิ่งที่ผมมองนะพี่นะคือคือการที่ ให้ลูกค้าเกินความคาดหมายเนี่ย ไอ้สิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่จุดประกายเพื่อผลักดันยอดขายให้กับไฮเวอร์ช็อปของเราเพราะฉะนั้นทุกท่านตรงนี้เนี่ยต้องหยิบฉวยโอกาสนี้เอาไปทำการตลาดของตัวเองเอาไปให้กับผู้มุ่งหวังของเราครับพี่นะเพราะฉะนั้นทั้งสองอย่าง สุดยอด ไม่มีอะไรที่จะจะมีตำหนิหรือว่าจะมีอะไรต่อใครนะครับตรงนี้เนี่ยเพราะโดยโดยผมว่าโดย vision ของผู้อนุมัตินะโดยโดยท่านประธานโดยการที่มองระยะยาวเนี่ยแล้วการเปิด
ใช่
open อย่างนี้ถือว่าท่านสุดยอดจริงๆนะพี่นะ
ท่านสุดยอดท่านสุดยอดจริงๆ
ขอขอขอแบ่งปันแค่นี้นะพี่นะขอบคุณครับพี่พิครับ
อ๋อใช่ โอ้ขอบคุณค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ อันนี้เป็นอันนี้ถ้าถ้าพูดจริงๆแล้วมันมันมันหาโอกาสที่เราจะเจอ เจ้าของบริษัทหรือผู้บริหารที่จะจิตใจเป็นได้แบบนี้นะถ้าพูดจริงๆเลยอ่ะ เป็นมันมัน คือยังไงก็แล้วแต่คุณจะซื้อในวิธีไหนก็ตาม อ่าแต่ประโยชน์ที่ทางบริษัทจะได้ก็คืออ่าเรื่องของการได้นำสินค้าออกแล้วคุณจะไปในทางไหนก็แล้วแต่ผู้ ไปแนะนำนะคะก็ฝากกันบ้านทุกคนนะคะในสิ่งที่อ่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ก็พิมพ์พิมพ์ก็เสียดายด้วยเมื่อคืนที่ไม่ได้เข้าแต่ว่า ก็ก็ไม่เป็นไรอะค่ะเพราะว่าได้ฟังจาก อาจารย์สำราญเล่าอาจารย์ไพเราะเล่าก็เป็นอันเข้าใจแล้วว่าโอ้ลักษณะจะเป็นแบบนี้ ก็แต่พี่พิมพ์ก็คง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 ไม่ได้คอมมิตเมนต์ในการที่จะขายว่าจะขายกี่เครื่องอะไรพี่พิมพ์ก็ถึงเข้าไปก็คงไม่คอมมิตเมนต์นะคะว่าจะขายเพราะว่าหนึ่งเราเรา เราออกตลาดไม่สะดวกแล้วก็ เราเอาเท่าที่เราทำได้ดีกว่าแต่คนไหนที่มีแรงอยู่ มีพลังอยู่แล้วก็สามารถออกตลาดได้เนี่ย ทำเลยค่ะโอกาสที่เราจะเจอบริษัทที่ลักษณะเป็นแบบนี้ เรายากมากเสียดายเนาะที่ใกล้แปดสิบนะน่าจะสักห้าสิบหกสิบเนาะ <laughs> ค่ะก็มีใครจะถามอะไรไหมล่ะคะมีใครจะถามอะไรไหมคะพี่น้องเราเนาะ ค่ะ ค่ะงั้นก็ไม่เป็นไรนะคะก็เอาเป็นว่า อย่างน้อยก็เราก็ได้มีความรู้เพิ่มของเรื่อง เครื่องนวดเท้าขึ้นมาวันนี้ ทุกทุกเรื่องที่เราคุยกัน อย่างน้อยไม่ได้ประโยชน์มาก ก็ได้ประโยชน์บ้างเท่าที่ ผู้ฟังได้ฟังแล้วแต่ว่าเราจะ เราจะได้ประโยชน์ทางไหนเราจะเก็บไปคิดไหมแต่ขณะเดียวกันเนี่ยคนที่ไม่เข้าเนี่ย จะพลาดโอกาสมากเลยปกติตอนเช้ามาเช้าเนี่ยพี่พิมก็ยังคิดอยู่ว่าเออเออเออออกไปข้างนอกแล้ว เดี๋ยวคงจะเข้ามาไม่ทันก็ไม่อยากจะไปเปิดหูอยู่ ปรากฏเออกลับมายังทันเข้าเข้ามาอีกหน่อยเข้ามาอีกหน่อย มันเราเราเราถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่ว่า เราเข้าแล้วเราได้ประโยชน์นะคะ เอาเป็นว่าก็งั้นก็เราก็บ๊ายบายกันแค่นี้เนาะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองคิดหวังสิ่งใด ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา อย่างน้อยใจบริสุทธิ์ของพี่พิมพ์ที่อายุจะแปดสิบแล้วเนี่ยอย่างไรก็ ในชีวิตก็มีแต่ให้ค่ะให้ ให้ค่ะ แต่ละท่านได้ฟังของพี่พิมพ์ว่า อะไรมาบ้างอ่ะเราจะคิดเลยบอกว่าโอ้โห น่าสงสารจังเลยผู้หญิงคนนี้นะคะแต่เป็นสิ่งที่พี่พิมพ์ภูมิใจมากที่ได้เกิดมาเพื่อให้ เพราะว่าเกิดมาในชาตินี้ก็ ว่า เราพ้นกฎ เหมือนเมื่อวานที่อาจารย์ ศรียาท่านสอนนะ พ้นข้อกรรมหมดข้อกรรมอะไรประมาณนี้นะคะก็ถือว่า ชาตินี้เป็นชาติที่พี่พิมพ์ก็ถือว่า ได้หมดข้อกรรมอย่างที่อาจารย์ ศรียาท่านสอนเมื่อวานนี้เมื่อวานพี่พิมพ์ก็ไม่ได้เข้าเพราะว่าไปธุระให้น้องสาวก็จะกลับมาแล้วคนก็เยอะมากเลยกลับมาก็จบซะแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่า ก็ฟังมาตลอดอย่าไปซีเรียส อะไรก็ได้ที่เราทำได้เราทำไป อันไหนที่เราทำไม่ได้เราก็พยายามทำวันต่อไปนะคะอย่าไปคิดอะไรทั้งสิ้นเหมือนกับที่ เราจะคอมเมนต์ว่าเราจะ ได้เครื่องกี่เครื่องห้าเครื่องสิบเครื่องเนี่ย ถ้าแต่ละท่านไม่ได้ไปสัมผัสมาไม่ได้ไปคุยมาไม่ได้ไปเอ่ยมาเนี่ย พี่พิมพ์เชื่อได้ว่าไม่มีใครที่จะคอมเมนต์หรอกค่ะว่าจะเอาสิบเครื่องจะเอายี่สิบเครื่องจะเอาสามสิบเครื่อง แสดงว่าแต่ละท่านเนี่ยต้องไปคุยมาแล้วต้องไปหาลูกค้ามาแล้วต้องไปสปอนเซอร์มาแล้ว ก็ขอให้สมหวังทุกคนนะคะ ก็วันนี้ก็วันเสาร์ค่ะวันนี้ก็ คงจะมีแต่ห้องรวยยกห้องนะคะจะมีวันเสาร์เพราะฉะนั้นใครมีโอกาสก็เข้าห้องรวยยกห้องนะคะฟัง คำบอกคำเล่าถึงแม้ว่าถ้าเรามีเวลาเราเข้าเข้าไปฟังเถอะค่ะเพราะว่าหนึ่งคือว่าคนที่พูดเนี่ยกว่าเขาจะเตรียมการมาเนี่ย เขาต้องใช้เวลาในการคิดในการวางแผนนะคะ เพราะฉะนั้นเราเป็นผู้ฟังเฉยๆเข้าไปฟังเถอะค่ะมีแต่ได้กับได้นะคะก็ ขอสวัสดีค่ะขอสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะพี่พิมพ์
บ๊ายบาย ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะแม่พิมพ์
สวัสดี ค่ะ